วันนี้พันและทีมงาน Think of Living นะคะ เรามาอยู่กันที่ถนนศรีจันทร์อำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ หรือที่เรียกว่าถนนข้าวเหนียวนั่นเองนะคะ หลายๆ คนอาจจะคุ้นเคยค่ะว่าถนนเส้นนี้คือสถานที่จัดงานสงกรานต์นั่นเอง และที่ข้างหลังพัดตรงนี้นะคะ นั่นก็คือ Hugz Mall ค่ะ ซึ่งเป็น Community Mall ส่วนหนึ่งของโครงการคอนโดมิเนียมที่เราจะพาทุกคนไปอัปเดตกันในวันนี้ นั่นก็คือโครงการ The Houze Condominium ศรีจันทร์ขอนแก่น พัฒนาโดยบริษัท ซีนิท แอสเซท จำกัดค่ะ ทำเลที่ตั้งของโครงการ The Houze Condominium ศรีจันทร์ขอนแก่น ตั้งอยู่บนถนนศรีจันทร์หรือว่าถนนข้าวเหนียว ทำเลตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นถนนสายเศรษฐกิจความบันเทิง รวมไปถึงมีอาคารสำนักงานของจังหวัดขอนแก่นหลายแห่งเลย นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อการเดินทางไปยังถนนเส้นอื่นๆได้หลายสายเลยทีเดียวค่ะสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ กระจุกตัวอยู่ที่ถนนเส้นนี้ค่อนข้างเยอะ ทำให้ราคาประเมินที่ดินในย่านนี้นะคะ ตกที่ตารางวาละ สองแสน บาทเลยทีเดียว ที่นี่ก็มีทั้งร้านค้าสะดวกซื้อ ร้านอาหาร คาเฟ่ ร้านนั่งชิล แล้วก็ยังมีสถานที่ราชการ สถานศึกษา โรงพยาบาล แล้วก็ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นตั้งอยู่ไม่ไกลอีกด้วยส่วนด้านหน้าโครงการ The Houze Condominium ศรีจันทร์ขอนแก่นนะคะ ก็ยังมี Community Mall ขนาดใหญ่อย่าง Hugz Mall อยู่ด้วยค่ะ ใครที่อาศัยอยู่ในโครงการนี้ก็สามารถมาเดินเล่นมาช้อปปิ้งได้อย่างสะดวกค่ะ โครงการ The Houze Condominium ศรีจันทร์ขอนแก่น เป็นคอนโดมิเนียม High Rise สามสิบเจ็ด ชั้นค่ะ จำนวน สี่ร้อยสิบสี่ ยูนิต บนที่ดินประมาณ สอง ไร่กว่าๆ ปัจจุบันสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่แล้ว มาพร้อม facility ต่างๆ ที่ครบครันเลยนะคะ ส่วนห้องพักอาศัยของที่นี่นะคะ ก็จะมีแบบ one bedroom แล้วก็ two bedroom ทั้งที่แบบเป็นห้องธรรมดา แล้วก็ห้องฝ้าเพดานสูง ขนาดพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ ยี่สิบแปด ตารางเมตร ไปจนถึง หกสิบห้า ตารางเมตร นอกจากนี้ก็ยังมีห้องแบบ duplex ขนาด ห้าสิบห้าถึงหกสิบสี่ ตารางเมตร และห้องแบบ penthouse สองร้อยหก ตารางเมตรอีกด้วยค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาทค่ะ สำหรับพื้นที่ส่วนกลางนะคะของโครงการนี้หลักๆแล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่บริเวณชั้น หก แล้วก็ชั้น สามสิบเจ็ด ค่ะ อย่างที่พัดอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นชั้น หก นั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจะเป็นที่ตั้งของสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ โดยทางโครงการเนี่ยเขาให้ไซส์มาความยาวประมาณ สี่สิบ เมตร แล้วก็กว้างเนี่ย แปด เมตรด้วยกันนะคะ แบ่งสระเด็กสระผู้ใหญ่เรียบร้อยเลย แล้วก็ยังมีสไลเดอร์ด้วยค่ะ ส่วนอีกมุมนึงนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนนะคะ อยู่ทางด้านหลังตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถมาพักผ่อนชมวิวได้นะคะ หรือว่าผู้ปกครองคนไหนนะคะ ที่พาเด็กๆมาว่ายน้ำก็มานั่งรอที่บริเวณนี้ได้เลย นอกจากนี้นะคะ ทางโครงการเขาก็ยังมีการจัดสวนเล็กๆนะคะ เป็นการปลูกต้นไม้ไม้ประดับต่างๆ มาไว้ที่บริเวณด้านข้างค่ะ แล้วก็ด้านมุมนั่งเล่นด้วยนะคะทำให้บรรยากาศชั้นนี้นะคะ ค่อนข้างร่มรื่นเลยทีเดียวค่ะ ส่วนชั้น หก นะคะ ยังมีพื้นที่ส่วนกลางภายในอาคารอีกด้วย นั่นก็คือห้องฟิตเนสขนาดใหญ่ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นรูปแบบ Double Volume นั่นเอง ผนังของเขาเนี่ยก็จะมีการใช้ชุดกระจกรับแสงภายนอกเข้ามาได้อย่างเต็มที่ทำให้บรรยากาศนะคะดูโปร่งโล่งสบายดีค่ะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยยังมีมุมนั่งเล่นพักผ่อนให้อีกด้วยค่ะ ปิดท้ายชั้น Facility กันที่ชั้น สามสิบเจ็ด นะคะ คุณผู้ชมสำหรับชั้นนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของพื้นที่เด็กเล่นค่ะ ทางโครงการเขาก็จะมีการวางเอาเครื่องเล่นหลาย ๆ ชิ้นนะคะ ไว้ที่ด้านนี้เลย แล้วก็ทางด้านในสุดเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นอีกจุดหนึ่งสามารถมารับลมชมวิวได้นะคะ แต่ก็แนะนำว่ามาช่วงเช้า ๆ หรือว่าเย็น ๆ เนี่ยน่าจะโอเคนะคะ ส่วนทางด้านขวามือของพัดตรงนี้ก็จะเป็นห้อง Sky Lounge จุดนี้เนี่ยก็จะเป็นที่นั่งเล่นในร่มนะคะ คุณผู้ชมสามารถนัดคุยงานกับเพื่อนๆ มานั่งเล่นอ่านหนังสือที่บริเวณนี้ได้อีกจุดหนึ่งค่ะ พูดถึงห้องพักอาศัยนะคะของโครงการ The Houze Condominium ศรีจันทร์ขอนแก่นกันบ้างค่ะ ผู้พัฒนาโครงการเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์ในการทำโครงการแนวราบมาก่อนนะคะ พอมาทำโครงการคอนโดมิเนียมแห่งนี้เนี่ยเขาก็ได้ดึงจุดเด่นนะคะ ในการทำให้โครงการแห่งนี้เสมือนกับอยู่บ้านนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ก็จะเห็นได้ว่าการออกแบบหลาย ๆ อย่างของเขาเนี่ยจะได้บรรยากาศเหมือนอยู่บ้าน อย่างห้องที่พัดยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องแบบ duplex นั่นเองค่ะ ก็จะเหมือนกับเราได้บ้าน สอง ชั้นเลยนะคะ ซึ่งฝ้าเพดานนะคะของห้อง duplex เนี่ยจะจากข้างล่างถึงข้างบนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกจุดสาม เมตรเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีห้องแบบอื่น ๆ ให้เลือกตามความชอบอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องแบบธรรมดานะคะ ห้องแบบ High Ceiling เพดานสูงประมาณ ห้าจุดห้า เมตร ก็มีให้เลือกตามความชอบเลย นอกจากนี้นะคะทางโครงการค่ะก็ยังขายแบบ fully furnished นะคะ โดยจะมีการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ร่วมกับ Modern Form ค่ะ โดยเฟอร์นิเจอร์ที่ได้นะคะ ก็จะสามารถจัดวางในห้องแต่ละ type ได้อย่างพอดีค่ะ สามารถใช้งานพื้นที่ได้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้นค่ะ ห้องตัวอย่างนะคะที่จะพามาดูกันเนี่ยจะเป็นแบบ one bedroom ค่ะ ขนาด สามสิบเอ็ด ตารางเมตร ราคาขายเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านเก้าหมื่น บาทค่ะ โดยส่วนแรกนะคะ เราจะมาเจอกับโซนครัวก่อน ซึ่งห้องนี้จะได้เป็นครัวเปิดนะคะ โดยจะได้เป็นเคาน์เตอร์ครัวอย่างที่เห็นเลยนะคะคุณผู้ชม ทางโครงการก็จะมีการติดเป็น built-in เก็บของด้านบนเอาไว้ให้ ส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ก็จะได้เป็นเตาไฟฟ้าแล้วก็ที่ดูดควันค่ะ พร้อมกับมีซิงค์ล้างจานอยู่ใกล้ๆด้วยนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งด้านนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่เก็บของแล้วค่ะ ทางโครงการเขาจะบิวเป็นตู้เก็บของใหญ่ๆมาแบบนี้เลยนะคะ ส่วนแรกนะคะก็จะเป็นตู้ที่เก็บเครื่องซักผ้านั่นเองค่ะ สามารถจัดวางเครื่องซักผ้าได้ที่บริเวณนี้ โดยทางโครงการเขาก็จะมีการทำระบบน้ำต่างๆไว้ให้เรียบร้อยแล้ว โดยที่เราไม่ต้องไป วางไว้ที่ระเบียงนะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะก็จะเป็นตู้เก็บรองเท้านะคะ คุณผู้ชมสามารถเก็บรองเท้าได้หลาย ๆ คู่เลยนะคะ ที่บริเวณนี้แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นตู้โชว์นะคะ ก็สามารถวางของต่างๆได้นะคะ แล้วก็ขยับเข้ามานะคะ บริเวณตรงกลางนะคะ ตรงนี้เนี่ยทางโครงการนะคะเขาก็จะให้มาเป็นโต๊ะรับประทานอาหารแบบ สอง คนนั่งพร้อมกับเก้าอี้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ขยับเข้ามาทางด้านในก็จะเป็นโซน living area แล้วค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะก็จะใกล้กับระเบียงนะคะทำให้แสงสว่างเข้ามาได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ ด้านนี้เนี่ยเขาก็จะวางเป็นโซฟาให้ และส่วนพื้นที่ตรงข้ามนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นชั้นวางทีวีนั่นเองค่ะ บริเวณนี้นะคะ ความสูงจากพื้นจนถึงฝ้าเพดานนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดแปด เมตรนะคะทำให้ได้บรรยากาศที่ค่อนข้างโปร่งโล่งเลยทีเดียวค่ะ และทางด้านหลังของพัดตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนของระเบียงแล้วค่ะ ซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ จะได้เป็นระแนงเฟี้ยมแบบนี้ติดให้ทุกๆห้องเลยนะคะ ซึ่งข้อดีนะคะก็คือเราสามารถที่จะปิดเปิดได้นะคะ ได้ความเป็นส่วนตัวด้วยเวลาที่เรานั่งเล่นอยู่บริเวณนี้นะคะ แล้วก็ยังได้แสงเข้ามาด้วยโดยที่เราไม่ต้องเปิดกว้างทั้งหมดนะคะ รวมไปถึงระแนงตรงนี้ยังสามารถช่วยกรองแสงในช่วงเวลากลางวันได้อีกด้วยค่ะและเดี๋ยวจะพามาดูห้องนอนกันนะคะ ซึ่งห้องนอนเนี่ยขนาดก็ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ เราสามารถแบ่งเป็นโซนเตียงนอนนะคะ และอีกโซนหนึ่งเนี่ยจะเป็น walk-in closet นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูโซนแรกกันก่อนนะคะสำหรับโครงการนี้เขาก็จะให้เฟอร์นิเจอร์ในห้องนอนเนี่ยมาหลายชิ้นเลยนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ เราจะได้แบบครบเซตเลยนะคะ อย่างเตียงเนี่ยจะได้ฐานเตียงฟูกด้วยนะ แล้วก็ทางด้านในสุดนะคะ จะเห็นว่าเป็นโต๊ะทำงานก็จะให้มาอีกชุดหนึ่งนะคะ โดยตำแหน่งการวางโต๊ะทำงานเนี่ยพัดก็ว่าเหมาะสมนะ เพราะว่าจะอยู่ใกล้กับช่องแสงบานใหญ่เลยนะคะ ซึ่งจะเป็นแบบ full height นะคะ เป็นกระจกที่สูงตั้งแต่พื้นจนถึงฝ้าเพดานเลยค่ะ แสงธรรมชาติก็จะส่องผ่านเข้ามาได้อย่างเต็มที่ ส่วนข้างๆเตียงมุมนี้นะคะ ก็จะได้โต๊ะวางโคมไฟเล็กๆไว้อีกจุดหนึ่งค่ะ ส่วนโซนด้านในนะคะ ก็จะเป็นมุมแต่งตัวค่ะ ซึ่งทางโครงการก็จะบิวเป็นตู้เสื้อผ้าไว้ให้นะคะ พร้อมกับเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ส่วนตรงข้ามกันเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำของเขานะคะ ก็จะได้เป็นสุขภัณฑ์ตามที่เห็นเลย ไม่ว่าจะเป็นโถสุขภัณฑ์ มีอ่างล้างมือล้างหน้านะคะ และก็ได้เป็นกระจกที่สามารถเปิดปิดเก็บของได้อีกด้วย ส่วนด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่อาบน้ำค่ะ จะมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกนะคะ พร้อมกับติดฉากกั้นแบบนี้ไว้ให้ โดยที่เราจะได้เป็น hand shower แล้วก็ rain shower ด้วยนะคะ แล้วก็รูปแบบของผนังเนี่ยจะเป็นแบบ sexy bath นั่นเองค่ะ ปัจจุบันนะคะ โครงการ The Houze Condominium ศรีจันทร์ขอนแก่นก็กำลังเปิดขายอยู่ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาเยี่ยมชมห้องตัวอย่างในที่โครงการเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ Think of Living เองก็มี ไลน์ Official แล้วค่ะ อย่าลืมกดแอดเพื่อนกันด้วยนะคะ และถ้าคุณผู้ชมคนไหนไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆในวงการอสังหา ก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามรายการของพวกเราด้วยนะคะ และวันนี้ค่ะพันและก็รายการ Think Update ต้องลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ